ชีวิตคิดบวกวันนี้ค่ะจะพาไปที่บ้านหุ่นเหล็กบ้านหุ่นเหล็กที่ว่านี้ก็นับว่าเป็นจุดเช็คอินของจังหวัดอ่างทองเลยนะคะแต่ว่าตอนนี้เขาไม่ได้มีแค่บ้านหุ่นเหล็กเพียงอย่างเดียวมีก๋วยเตี๋ยวรถด้วยหน้าตาจะเป็นอย่างไรติดตามได้เลยค่ะ
หากเอ่ยชื่อว่าบ้านหุ่นเหล็กเชื่อว่าน้อยคนนักที่จะไม่รู้จักค่ะเพราะบ้านหุ่นเหล็กที่ว่านี้โด่งดังไปทั่วโลกเลยนะคะด้วยแนวคิดการนำเศษเหล็กเหลือใช้มารีไซเคิลเป็นหุ่นเหล็กต่างๆแต่ที่เป็นกระแสฮือฮาในช่วงนี้จนกลายเป็นจุดเช็คอินที่สร้างกระแสให้กับนักท่องเที่ยวต้องแวะเวียนมาเยี่ยมที่นี่กันอีกครั้งคงจะหนีไม่พ้นก๋วยเตี๋ยวรถนี่ละค่ะ โดยเขาได้นำเอาซากรถบัสสีเหลืองและซากรถหลากหลายชนิดมารีไซเคิลทำเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวสุดฮิปแปลกและก็ไม่เหมือนใครด้วยล่ะค่ะเพราะว่าจะได้นั่งกินก๋วยเตี๋ยวในรถเหล่านี้แหมเห็นบรรยากาศดีแบบนี้แล้วไม่แวะทานก๋วยเตี๋ยวก็ไม่ได้เลยนะคะและจุดนี้เองค่ะที่ทำให้บ้านหุ่นเหล็กกลับมาคึกคักอีกครั้งหลังโควิด -19 ระบาดทำให้ซบเซาเงียบเหงากันไปหมดโดยคุณไพโรจน์ถนอมวงศ์เจ้าของบ้านหุ่นเหล็กบอกว่าร้านก๋วยเตี๋ยวรถทำขึ้นเพื่อจะเป็นจุดพักรถให้กับนักท่องเที่ยวเข้ามาพักกินก๋วยเตี๋ยวแบบอร่อยๆรับบรรยากาศกันแบบสบายๆแถมที่สำคัญราคาไม่แพงด้วยนะคะเริ่มต้น 40 บาทเท่านั้นค่ะ
ร้านก๋วยเตี๋ยวรถเนี่ยนะครับที่เราสร้างขึ้นมาเนี่ยคือส่วนหนึ่งก็คือเรามีซากรถอยู่ในโรงงานค่อนข้างเยอะ แล้วเราอยากจะทำจุดให้คนมาพัก ดูหุ่นหรือว่ามาถ่ายรูปอะไรเงี้ยแล้วก็เกิดไอเดียว่าน่าจะมีร้านอาหารขาย ก็เลยคิดถึงว่าร้านอาหารง่ายๆ ก็คือเป็นก๋วยเตี๋ยวที่ทุกคนทนทานได้นะครับ แล้วก็คือการตั้งชื่อเนี่ยเราก็ตั้งตามที่เราขายเลยว่าก๋วยเตี๋ยวอันนี้เราทำร้านอยู่บนรถนั่นเราก็เรียกว่าก๋วยเตี๋ยวรถนะครับ สำหรับบรรยากาศในร้านก๋วยเตี๋ยวรถเนี่ยก็คือหลักๆ คือ ตัวผมเองผมชอบงานไม้นั้นผมจะมีไม้ที่สะสมไว้เยอะพวกไม้แผ่นๆนะครับก็เลยทำเป็นบรรยากาศให้มันดูแบบเป็นแบบไม้ๆหน่อยครับแต่ก็มีงานเหล็กบนบ้างครับบนรถบัสคันใหญ่ด้านหลังที่เห็นเนี่ยคือจะเป็นห้องแอร์นะครับก็คือทุกท่านที่มาทานก๋วยเตี๋ยวคือสามารถขึ้นไปนั่งได้อย่างเก้าอี้ที่นั่งต่างๆเนี่ยเราก็ทำมาจากซากรถมีรถตุ๊กๆรถเวสป้ารถมอเตอร์ไซค์เก่า หรือว่าหลายๆอย่างถ้าท่านมาดูจะเห็นว่างานตกแต่งที่นี่ส่วนใหญ่จะเป็นงานรีไซเคิลที่เราเอาของรีไซเคิลจริงๆมาใช้ในการตกแต่งร้านนะครับสำหรับก๋วยเตี๋ยวที่นี่จะมีหลักๆคือก๋วยเตี๋ยวน้ำตกนะครับแล้วก็ก๋วยเตี๋ยวต้มยำแต่ว่า ภาชนะต่างๆถ้าหลายๆท่านลงมาทานจะสังเกตว่าเราจะใช้เป็นถ้วยชามที่ทำจากไม้จามจุรีนะครับก็คอนเซ็ปต์ก็คือยังเป็นอย่างที่บอกคือมีไม้เป็นตัวหลักด้วยแล้วก็มันจะดู soft ลงด้วยครับ
นอกจากบ้านหุ่นเหล็กจะมีก๋วยเตี๋ยวรถเป็นไอเดียใหม่ที่พร้อมเสิร์ฟให้กับนักท่องเที่ยวแล้ว เครื่องมือช่างน็อตทั้งตัวผู้และตัวเมียรวมถึงตลับลูกปืนต่างๆที่ทำจากช็อกโกแลตซึ่งเคยสร้างความโด่งดังให้บ้านหุ่นเหล็กตอนนี้ก็ยังมีจำหน่ายให้กับนักท่องเที่ยวซื้อเป็นของฝากที่แปลกไม่เหมือนใครด้วยค่ะหากใครสนใจไปเที่ยวกันได้เลยนะคะที่บ้านหุ่นเหล็กหรืออยากจะแวะชิมก๋วยเตี๋ยวอร่อยๆก็ไปกันได้เช่นเดียวกันค่ะร้านตั้งอยู่ริมถนนสายเอเชียขาเข้ากรุงเทพกิโลเมตรที่ 55 ตำบลตลาดกรวดอำเภอเมืองจังหวัดอ่างทองค่ะ